สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับนี่เลยอ่ะ Civic FD นะครับ อ่าหลังจากที่เรา จอดไว้นานนะครับ ก็ประมาณ สัปดาห์หนึ่งนะครับที่ไม่ได้ใช้ได้ขับกันนะครับ อ่า ก็จะพามาเช็คดูนะครับว่า แบตเตอรี่นะครับของ อ่ารถที่จอดทิ้งไว้ หนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับแบตมันจะเหลือเท่าไหร่แบตมันจะมีหรือเปล่านะครับ ก็นี่เลยผมมีเครื่องชาร์จประจำตัวนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นไฟบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เสียบดูนะครับว่า รถจอดหนึ่งสัปดาห์เนี่ย แบตมันจะเหลือไหมนะครับมันจะมีหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเสียบดู คีบไปที่ขั้วบวกนะครับสายสีแดง อ่า อันนี้ขั้วลบนะครับสังเกตจะมีไฟนะ เนี่ย มีไฟแตกอย่างนี้แสดงว่ายังยังมีแบตอยู่นะครับ ก็จะมาดูที่เครื่องเครื่องก็จะโชว์บอกว่า สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ เปอร์เซ็นต์แบตอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เนื่องจากว่ารถเราไม่ค่อยได้ขับนะครับไม่ค่อยได้ใช้นะแบตมันก็จะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าจอดนานเนี่ยมันอาจจะหมดไปเลยนะแล้วก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา ชาร์จแบตกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ เสียบไฟเข้าไปแล้วนะ นี่ เครื่องก็ เริ่มชาร์จแล้วนะครับ โอเค มันก็จะโชว์หน้าตาประมาณนี้นะครับ สามสิบเอ็ด องศานะครับ ห้าจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับก็อย่าลืมเช็คอย่าลืมตรวจสอบกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมเช็คดูนะครับว่ารถจอดนานๆเนี่ยบางทีแบตมันอาจจะหมดได้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับคลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ